ดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิปเลย คลิปวันนี้อาจจะยาวสักหน่อยค่ะ เนื่องจากมีเนื้อหามาก เนื้อหาของ ช่องที่ท่านทนายรัชพลได้กล่าวถึงได้เล่าถึงและฝากถึง ยูทูบเบอร์และ ตัวลุงพลเองหลังจาก กลับจาก การเข้าเครื่องจับเท็จในวันนั้นนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อลุงพลกลับบ้านมีเหตุการณ์เกิดที่บ้านกกอกมากมาย แต่เริ่มต้นตั้งแต่เช้าที่ตำรวจมาเอาหนังสือมาให้ลุงพลเซ็น อะไรสักอย่าง ซึ่งตอนนั้นเห็นได้ชัดว่าลุงพลไม่ได้อ่านหนังสือนั้นเลย แล้วก็เซ็น ทนายท่านก็ ให้ความห่วงใยมาค่ะ แสดงความห่วงใยมาว่า ไม่อยากให้ลุงพลทำแบบนั้นเลย ไม่ว่าใครเอาเอกสารมาให้ ต้องอ่านก่อนทุกครั้งค่ะ ย้ำนะคะ ต้องอ่านก่อนเซ็นทุกครั้ง อันนี้เรื่องที่คุณทนาย แสดงความห่วงใยมา ส่วนเรื่องที่สองนั้นเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์ที่ ไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อาจใช้ ข้อความนี้หรือการกระทำนี้แจ้งข้อกล่าวหาได้ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ข้อกล่าวหารุนแรงอะไร แต่เจ้าหน้าที่คงต้องทำนะคะ เพราะว่ามันเป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะ ทำให้เห็นว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ทาง คุณทนายก็แนะนำว่า ทางที่ดี ยูทูบเบอร์ท่านนั้น ควรจะไป ขอโทษทางตำรวจ ซึ่งจะได้จบด้วยดี แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเสียหน้าเสียหาย และยูทูบเบอร์ท่านนั้นก็ได้ใจไปเต็มๆค่ะ ทุกคนไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธอะไร แต่เรื่องที่ มีบางเสียงบอกว่า เอ๊ะ ทำได้เหรอ ทำอย่างนั้นได้เหรอ จริงๆตามกฎหมายไม่น่าจะได้นะคะ คุณทนายบอก เพียงแต่ของเราก็อารมณ์อร่วยกัน แต่ถ้าผู้น้อยไปขออภัยซะว่าที่ทำไปวันนั้น ไม่ได้เจตนาจะขัดขวาง เพียงแต่เป็นห่วงลุง เรื่องก็น่าจะจบด้วยดีนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คุณทนายพูดถึง อยากไป คุยกับลุงพลที่เป็นห่วงมากๆ คือเกี่ยวกับการสร้างพญานาคค่ะ ท่านทนายก็ทำเรื่องกฎหมายนะคะ ก็เลยเป็นห่วงเรื่อง เอกสิทธิ์ในที่ดินตรงนั้นว่าเป็นของใคร อยากจะไปช่วยลุงพลดูว่าลุงพลมีสิทธิ์จริงหรือไม่ มีชื่อเป็นเจ้าของหรือไม่ และ การสร้างพญานาคนั้น ถ้าทำขึ้นมาจริงแล้ว มันต้องมีคน เรียกว่าสายบุญนะคะ มากราบมาไหว้แล้วก็มีการบริจาคจะจัดการส่วนนี้อย่างไร ซึ่งเป็นความห่วงใยโดยตรงจากคุณทนายรัชพลเลยนะคะ ทาง แอดก็เห็นด้วยค่ะ ที่ทำอย่างนั้นให้โปร่งใส เพราะว่า โดยความรู้สึกจริงๆ หรือให้ตัดสินจริงๆ คุณทนายบอกมาแล้วค่ะว่า คุณทนาย มีความเชื่อว่า ลุงพลไม่ผิดค่ะ เพราะคนที่ทำความผิดจะไม่มีการแสดงออกแบบนี้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าก็ เป็นความห่วงใยแล้วก็ไม่อาจพูดอะไรไปได้เมื่อ ตำรวจยังไม่พูดอะไร แต่เมื่อวานนี้นะคะ ทนายรัชพล ได้พูดออกมาเลยว่า จะมีการออกหมายจับเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะก่อนวันที่ทนายรัชพลจะขึ้นไปบ้านกกอกด้วยซ้ำคือประมาณวันที่ 11-12 กุมภาพันธ์นี้ คุณทนายมีธุระที่ แถวนั้นแล้วก็จะแวะไปบ้านกกอกในวันที่ 12 กุมภาแต่คุณทนายบอกว่าได้ยินมาว่าจะมีการออกหมายจับมาก่อน ซึ่งไม่สามารถพูดได้ว่าใครมีตำรวจเท่านั้นที่จะบอกได้นะคะ ทุกคนก็ยังคงส่งกำลังใจไปที่ลุงพลและคุณทนายรัชพล <coughs> ขอโทษนะคะ เช้ามานี่เสียงแห้งไปหน่อย และในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ที่คุณทนายจะแวะไปที่บ้านกกอกนี้นะคะ คุณทนายจะไปช่วยดูเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะคะ หรือเอกสิทธิ์ในการสร้างองค์พญานาค รวมทั้งเงินบริจาคที่จะตามเข้ามาเมื่อองค์พญานาคสร้างเสร็จแล้วนะคะ ยังไงมาเป็นกำลังใจให้คุณทนายกันด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ